ก็เถอะจงรับไปซะมรณะกระชากวิญญาณ เพียงแค่พริบตาเดียวนะครับ ทั้งพลังวิญญาณและคอสโมทั้งหมดของชุนนั้นกำลังจะสลายไปจนหมดสิ้น ร่างกายของชุนที่ไร้ความรู้สึกนั้นกำลังล่องลอยลงสู่ห้วงลึกของความมืด ชุนที่กำลังจะตายเต็มทีได้นึกอยู่ในใจว่า อะไรกันนี่พลังชีวิตของเรา กำลังเหือดแห้งหายไปอย่างรวดเร็ว เราคงไม่ได้ไปต่อแล้ว คงจะมาได้เพียงแค่นี้ฝากอาเทนาด้วยนะ พวกเซย่า พลูโตนั้นได้หันหลังนะครับ แล้วก็พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า เยี่ยมมากอันโดเมดา การที่แกหาทางออกจากมิติแห่งนี้ได้ ก็นับว่าเยี่ยมยอดแล้วในฐานะของมนุษย์คนหนึ่ง ส่วนเจ้าสองคนที่หนีไปได้ เดี๋ยวก็คงถูกอาโฟลอง บนวิหารสุริยเทพเผาจนแหลกสลาย แต่ในตอนนั้นเองนะครับพลูโตเองก็เริ่มสังเกตเห็นว่ามีแสงไฟเล็กๆปรากฏขึ้นมาในความมืด บ้าน่านี่มันอะไรกัน เอทานซี่แห่งนี้ คือดินแดนแห่งการจำศีลและมืดมิดของเหล่าเทพเจ้า ไม่มีทางที่จะมีแสงเล็ดลอดเข้ามาเป็นอันขาด ไม่ใช่สิ นั่นไม่ใช่แสง แต่มันเหมือนเปลวเพลิงที่ค่อยๆจุดประกายขึ้น และคนที่ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับเปลวไฟอันลุกโชนนะครับ ก็คือฟินิกซ์อิคินั่นเองที่อุ้มร่างของชุนอยู่ ตอนแรกฉันก็คิดว่าจะให้พวกนายต่อสู้ไป และจะค่อยๆลอบเข้าเทวสถานของซุส แต่ดันต้องเก็บของตกติดมือกลับมาจนได้ ซึ่งชุนเองก็ดีใจเลยนะครับ ที่พี่ชายของตัวเองนั้นมาช่วยไว้ได้ทัน นี่อย่าทำตัวอ่อนแอสิชุน พวกเราสองพี่น้องไม่เหมาะกับสุสานแบบนี้หรอก อ๋อ แกนี่เอง คือเทพที่ทรยศต่อสวรรค์ ลงไปเป็นเซนต์ของอาเทนาหนึ่งในสองเทพที่หายไป เทพเจ้าแห่งเพลิง มาสฟาอัส เป็นไงล่ะครับ พี่อิคิของเราคือหนึ่งในสองเทพที่หายไปของสวรรค์นั่นเอง ถึงว่าสิครับ ไม่ว่าจะออกมาฉากไหน ก็ตบบอสจนกระเด็น พลูโตได้บอกว่าไหนๆเจ้าก็มาถึงยังสุสานแห่งนี้แล้ว ก็มาจำศีลลงที่นี่ซะเลย